Get any closer.
สวัสดีคอบอลกันทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์บอลกับแซนบอลเต็งกันอีกเช่นเคยนะฮะ จะมีคู่ไหนน่าสนใจมารับชมรับฟังกันได้เลยนะฮะ มาดูฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ในค่ำคืนนี้คืนที่ สิบสาม เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะฮะ เปิดมาที่กลุ่ม G นะฮะ เข้าแข่งนัดที่ หก แล้วนะครับ หน้าที่ ทีมเหย้าเกมนี้รับบทโดยไลซิกนะฮะ มาดูผลงาน ห้า เกมหลังที่ผ่านมานะฮะ ชนะ สาม แพ้ สอง นัด มี เก้า แต้มเป็นรองจ่าฝูงนะ ตอนนี้ถือว่าฟอร์ม ได้ดี โชว์ฟอร์มได้ดีเลยนะครับ ต่างกับยังบอยนะฮะ ที่กำลัง drop ลงเตะ ห้า นัดที่ผ่านมามีแค่ สี่ แต้มเท่านั้นเอง เกมนี้แอร์เบสไลซิกเล่นพื้นที่ค่อนข้างได้เปรียบส่วนทางด้านยันบอยนะครับ เพิ่งจะอ่าเพิ่งจะสะกดคำว่าชนะเป็นมาเยือนเกมนี้ยังไม่น่าโอเคดีแน่ ฟันธงท้ายเกมนี้วัดใจกับเอเบสไลซิกนะครับ ไม่ผิดหวังชัวร์ ราคาวันวันนี้ไลซิกต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ ฟันธงเลยนะครับไลซิกชนะ สาม ประตูต่อหนึ่ง มาดูอีกคู่ในกลุ่ม G นะครับ หน้าที่ทีมเหย้าเกมนี้รับหน้าที่โดยเลสตาร์นะครับ ผลงาน ห้า นัดที่ผ่านมาเสมอ หนึ่ง แพ้ สี่ นัดมี หนึ่ง แต้มรั้งอันดับ สี่ เตรียมเปิดรั้วบ้านปะทะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ เปิดผลงาน ห้า เกมที่ผ่านมานะครับ ชนะ ห้า เกมรวดเลยนะครับ แมนซิตี้เก็บ สิบห้า แต้มยึดพื้นที่จ่าฝูงแบบชิวๆนะครับ เปิดอัตราต่อรองในเกมนี้นะครับ คือทีมเยือนต่อลูกครึ่งนะฮะเลสตาร์น่าจะพอรู้ชะตากรรมตัวเองอยู่แล้วนะฮะว่าสู้ไม่ไหวแน่ เพราะเจอกับทางด้านแมนซิตี้คู่แข่งฟอร์มที่มาเหนือกว่าความอ่าเหนือกว่ารอบด้านนะครับ ฉะนั้นแล้วท้ายเกมนี้ไม่ต้องลังเลให้เสียเวลานะฮะกดต่อแมนซิตี้หวานเจี๊ยบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับฟันธงแมนซิตี้นะฮะชนะ สาม ประตูต่อหนึ่ง
มาดูการแข่งขันในกลุ่ม H นะครับ เจ้าบ้านเกมคือ Royal Antwerp นะครับ ผลงาน ห้า นัดที่ลงแข่งสุดห่วยนะครับ แพ้ยับ ห้า เกมติดตีไข่ไม่แตกเกาะที่โหล่ท้ายตารางนะครับ ส่วนแขกผู้มาเยือนเกมนี้นะครับ ได้แก่บาร์เซโลนานะครับ ผลงาน ห้า นัดล่าสุดคว้าชัยชนะ สี่ สะดุดแพ้แค่ หนึ่ง นัดนะครับ เก็บ สิบสอง แต้มขึ้นนำท็อปฝูงกลุ่มนะครับ เปิดอัตราต่อรองที่ตั้งมาในเกมนี้คือทีมเยือนต่อ หนึ่ง ลูกนะครับ สำหรับในเกมนี้นะครับ แน่ๆนะครับ รอยัลอันเวิร์บนะครับ ไม่ใช่ทีมที่ควรเข้าไปลงทุนด้วยแน่นะครับ ผลงานคนละเรื่องกับบาร์เซโลนานะครับ ตัวท็อปกลุ่มที่ฟอร์มจัดจ้านกว่าหลายตัวนะครับ เกมนี้ไม่มีอะไรต้องคิดมากนะครับ กดต่อบาร์เซโลนานะครับ ซาบซ่าแน่นอนนะครับ ราคาบอลวันนี้นะครับ บาร์เซโลนานะครับ ต่อ หนึ่ง ลูกนะครับ ฟันธงนะครับ บาร์เซโลนาชนะ สองศูนย์ อย่างแน่นอนครับ มาดูกันอีกหนึ่งคู่นะครับในกลุ่ม H นะครับทีมเหย้าเกมนี้นะครับนำทีมโดยนะครับปอโต้นะครับ ผลงาน ห้า นัดล่าสุดนะครับชนะสามพ่ายสองนัดมีคะแนนเก้าแต้มครองอันดับสองในตารางนะครับ เตรียมเตรียมเปิดรั้วนะครับบ้านใส่เดียวกับทางชักต้าโดเน็ตนะครับเปิดผลงานห้านัด คว้าชัยสามปาชัยสองนะครับเก็บเก้าคะแนนยึดพื้นที่อันดับสามนะครับ เปิดเรทราคาต่อรองที่ตั้งมาในเกมนี้คือปอโต้ต่อหนึ่งลูกนะครับ สถานการณ์โดยรวมในตอนนี้นะครับปอโต้กับชักต้าโดเน็ตนะครับเปิดผลงานมาสูสีกันสุดๆนะฮะในตอนนี้นะครับต่างฝ่ายต่างต้องการเข้ารอบในเกมนี้น่าจะใส่เดี่ยวกันอย่างดุเดือดอย่างแน่นอนครับฟันธงเกมนี้นะครับกดต่อฝั่งปอโต้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับราคาบอลวันนี้ปอโต้ต่อหนึ่งเม็ดนะฮะ ฟันธงนะครับคาดการเดาว่านะครับปอโต้ชนะสองประตูต่อหนึ่งแน่นอนฮะ มาดูกันในกลุ่ม E นะครับเจ้าบ้านเกมนี้นะครับนำทีมโดยนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับผลงานห้านัดที่ผ่านมานะครับชนะสามเสมอสองมีสิบเอ็ดแต้มหลังอันดับหนึ่งนะฮะ เตรียมเปิดบ้านปะทะกับลาซิโอนะครับผลงานห้านัดล่าสุดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัด เก็บสิบแต้มครองอันดับสองนะฮะ เปิดอัตราต่อรองที่ตั้งมาในเกมนี้คือแอตเลติโกมาดริดนะครับต่อหนึ่งลูกนะครับชั่วโมงนี้นะครับ แอตเลติโกมาดริดนะครับค่อนข้างเป็นต่อนะครับดูแล้วไม่น่าก้มหัวแพ้ง่ายๆแน่นอนนะฮะ แต่ว่าทางตอนนี้นะครับทางด้านลาซิโอนะครับก็อยู่ในช่วงกระหายชัยชนะอยู่เหมือนกันนะฮะ เกมนี้น่าจะเต็มที่ด้วยเกมนี้สูสีแนะให้สวนไปลองฝั่งลาซิโอนะครับน่าจะมายันเสมอชัวร์นะฮะราคาบอลวันนี้นะครับ แอตเลติโกมาดริดนะครับต่อหนึ่งลูกนะครับฟันธงนะครับคู่นี้น่าจะยิงกันเสมอสองประตูต่อสองแน่นอนครับ มาดูกันในกลุ่ม E อีกหนึ่งคู่นะครับเซลติกนะครับเตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมเฟเยนูร์ดนะครับเจ้าถิ่นนะครับเซลติกนะครับทำผลงานมาดีเลยนะฮะในลีกแต่ละรายการนี้นะครับส่วนทาง กันห้านัดเกมหลังในรายการแพ้สี่เสมอหนึ่งนะครับส่วนทีมเฟเยนูร์ดนะครับเองแม้ว่าจะแพ้ในเกมล่าสุดนะครับแต่พวกเขาก็ยังพร้อมด้วยขุมพลังชุดใหญ่อยู่นะฮะ จากสถิตินะครับที่เจอกันมานั้นนะครับก็พัดกันแพ้ชนะมาทีมละนัดนะฮะ ราคาบอลวันนี้นะครับเฟเยนูร์ดต่อปอปอนะฮะ ฟันธงนะครับคู่นี้นะครับเซลติกนะครับกับเฟเยนูร์ดนะครับเสมอสองประตูต่อสองแน่นอนครับ
ดูการแข่งขันของกลุ่ม F กันบ้างนะครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบกับ เอ ซี มิลาน เกมเหย้าวันนี้รับบทโดยนิวคาสเซิลยูไนเต็ดผลงาน ห้า นัดที่ผ่านมาชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง มี ห้า แต้มรั้งอันดับที่ สาม ของตาราง ส่วนทีมเยือนเกมนี้รับหน้าที่โดย เอ ซี มิลานผลงาน ห้า นัดล่าสุดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง เก็บ ห้า แต้มครองอันดับที่ สี่ แต่ผลงานมาเทียบเคียงสูสีกับเจ้าถิ่นพอตัว เปิดอัตราต่อรองที่ตั้งมาในเกมนี้คือนิวคาสเซิลต่อครึ่งควบลูกนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังเสียหลัก เกมนี้น่าจะเล่นด้วยแผนที่รัดกุม ส่วนทางเอซีมิลานเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเอาแน่นอนกับฟอร์มการเล่นไม่ได้เหมือนกัน มองว่าเกมนี้มีโอกาสจะเสมอกันสูงแนะให้ลองฝั่งเอซีมิลานกันเหนียวไว้ก่อนนะครับบอลวันนี้นิวคาสเซิลต่อครึ่งควบลูกฟันธงเกมนี้เอซีมิลานเบียดเอาชนะสองประตูต่อหนึ่ง มาดูอีกคู่นะครับคู่สุดท้ายที่จะลงสนามปะทะกันในคืนนี้ดอร์ทมุนด์รับหน้าที่ทีมเหย้าผลงานห้านัดล่าสุดที่ผ่านมา ชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีสิบแต้มขึ้นนำจ่าฝูงส่วนทีมเยือนเกมนี้รับหน้าที่โดยปารีสแซงต์แชร์กแมงผลงานห้านัดที่ผ่านมาชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองเก็บเจ็ดแต้มอยู่อันดับสองชั่วคราวเปิดเรทราคาต่อรองที่ตั้งมาในเกมนี้คือเปเชต่อปอปอณตอนนี้ทางด้านดอร์ทมุนด์เครื่องกำลังติดและเกมที่เล่นในถิ่นตัวเองก็ค่อนข้างจะทรงพลังส่วนทางปารีสเกมนี้จะแพ้ไม่ได้เหมือนกันดูทรงจะขยันตลอดเกมแน่นอนท้ายเกมนี้ไม่น่ามีผู้ชนะ สกอร์ไม่น่าเกินหนึ่งประตูต่อหนึ่งอย่างแน่นอนราคาบอลวันนี้เปเชต่อปอปอฟันธงเกมนี้น่าจะเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
เลือกเว็บเล่น เลือกเว็บแซนแปดเก้าสนใจ at sand แปดเก้า มีแอดนำหน้า หรือลิงก์ใต้คอมเมนต์